ดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องของนายตันแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ป๊าป๊าเป็นตัวอะไรดีครับ
ฟ้าเป็นตัวลูกซองครับ
อ๋อหนูเป็นตัวจิ๋วได้ไหม
ได้หมดอยากเล่นอะไรก็เล่นลูกตามสบายไม่ต้องไปเครียด
ป๊าป๊าแต่ตัวจิ๋วมันมีพลังวิ่งเร็วด้วยนะ
เออเราก็เก็บเก็บปลดปลดล็อกตัวไปเรื่อยอยากเล่นอะไรก็เล่น
skill แต่เราอยากเล่นตัว Star Wars ตัวร้ายมาก
ก็ต้องเล่นไปเรื่อยให้ได้ก่อน
เจไดอะ แต่เจไดก็ตัวดีก็ได้นะ พอก็ได้อยู่ แต่แต่ตัวเล็กขนาดกว่า
มันก็น่าเล่นทุกตัวเก็บเป็นทีละตัว
เราตัวนี้อาป้าอันนี้ค่าให้ถึงยี่สิบห้า
มันสุ่มหรือเปล่า
ไม่สุ่มนะเห็น
เราจับคู่
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เราจับคู่ทีมกันนะเพื่อนๆโย่โห
เนี่ย
หนูเป็นจิ๋วเนี่ยนะ
ใช่
ไอ้โหดแปลว่าน่าจะโหดอยู่นะ
โหดมากหนูหนูหนูเพิ่มเลือดให้ป๊าได้ด้วยนะ
เห็น เออป้าเห็นเราวิ่งเร็วด้วยนะวิ่งหลอก
อืม
วิ่งหนีศัตรูเงี้ย
อืม ก็ skill ที่สองอะ
จับตัวยากแต่ตัวมันบางเฉย ต้องอย่าให้ศัตรูจับได้ ใครฆ่าถึงยี่สิบห้าก่อนชนะได้
เนี่ยมันยิงให้ละใช่ไหม
อืมใช่
ตะกี้หนูเพิ่มเลือดให้ป๊าร้อยห้าสิบใช่ไหม ป๊าป๊า ป๊าป๊าลองตามมาดิ เป็นไง เจ๋วไหม เจ๋วไหมอ่ะป๊า
มันอยู่ไหนกันหมดนะ
มานี่ตามผมมานี่
นี่ขึ้นข้างบนก่อนไหมได้เปรียบนะ
มาหนูเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยข้างบนตั้นโอ้โหโอ้โหตั้นเต็มเลยโอ้โหตายเหมือนกัน
อุ้ยตาย แทง
อยู่เต็มข้างบนเลยเหรอ
เดี๋ยวป๊าเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นก่อน
เราต้องซุ่มยิง เราเป็นสายยิง
ป๊าป๊าตามหนูนะ
ฟ้าเกิดที่ไหนไม่รู้ลูก
อยู่ไหนอะป๊าป๊าเอ้ยป๊าอยู่ไกลเลย ผมวิ่งไปหา ป๊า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 เป็นเกียร์วิ่งเข้าไปขนาดนั้นอะ
โอ๊ยโอ๊ย
ก็
ตามช่วยด้วย
ตาย ตายครับป๊าป๊า ว้า
โอ๊ย
ป๊าป๊าพอก่อนนะป๊า
เอื้อ ปากกระต่ายลูก
โอ้ย
แย่
เอาอะไรมือหนูโอ้
แย่แล้วแบบนี้
เว้ยป๊ามาวิ่งหนีก่อนเราไม่กันเยอะเยอะกว่าเดิมอีก
โอ๊ยมันจะตายแล้วตั้น
หนูหนูแอบหลังหนูแอบหลัง หนูแอบไปหลังอยู่ป๊าแอบไปหลังอยู่
ขอเติมกระสุนก่อนแป๊บนึง
นี่ไงเป็นไงล่ะ เขาหัว อาป๊าแอบยิงหลังอยู่ ตายตัว
ตามจะด้วย
ช่วยช่วยช่วยมาเร็ว
ตามข้างล่างระวังข้างล่างนะลูกนี่ปลาเองยิงปลาทำไมเอ้ยข้างบนก็มาโอ้โห
ไม่หนูหนูให้ยาป๊าเนี่ยป๊า
เฮ้ยแจ๋วปลาสามตีเลย
คุณสวย ว้า
เอื้อ
<laughs> โดนยิงหัว
อือหือ พี่ด้วย
ตายพร้อมกันเลย
เออ
ทำมาฮ่าฮ่า
หนูวิ่งเร็วได้ไงหนูก็เลยได้เปรียบ
ไหนหนูอยู่ไหนอ่ะ เออหนูมีท่าฮิวแจ๋วเลย มันอยู่ข้างบนอีกแล้วเนี่ยตั้นเดี๋ยวขึ้นไปนะมันดักเราอยู่
จริงเหรอ หนูหนูเอาหลังเอาหลัง
เออ
หนูเอาหลังให้อะแป๊ะ บุ้ยไปไหนหนู
เอาหนึ่งครับเพิ่มเลือดก่อนปั๊มหลอกล่อมันอยู่
เฮ้ยไปช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
อยู่ไหนลูก
อยู่นี่อยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง ฮิวหน่อยมีฮิวไหม
นี่
แจ๋ว
เนี่ยตัวหนูเด้งที่อะแป๊ะ
อ๋อเพื่อนเรานอนแล้ว มันยังโหดเลยไม่ได้ตั้นเราเสียอุ้ยสีเอาไม่ตายตั้นหลบก่อนหลบข้างล่างก่อน
ตลกเลย
เราต้องล่อมาใกล้ตัวมันมีโล่อะต้องล่อโล่หมดก่อน นี่
ต้องรอมาหาตัวแทงอ่ะ
ใช่ตั้น หาที่กำบังไว้ตั้น
เว้ยตัวแทงมา
นี่เราหาที่กำบังแล้วเนี่ยมีฮิวปะ
หิวหิว
ให้มันมา มันมาแต่มันขึ้นมาตั้นมันขึ้นมาแล้ว ให้ป๊าวางกับระเบิดให้ตั้นเห็นว่ามาทางซ้ายทางซ้าย
เน้นเน้นเน้น
ให้ให้เกาะมันหมดก่อนให้เกาะมันหมดก่อน ยิงหลบยิงหลบไว้ โอ้ยทางนี้ก็มาตั้นบนสะพานมาแล้วตั้น
อุ้ยอุ้ยหนีนะครับรอเลยอ่ะฟู
โอ้ปาหนีไม่ทันตั้นเอือ
ไม่รอผาเลย ไอ้ตู่
ช่วยช่วยอ้ว
เอือ
โดนหลังอ่ะบ้านโดนหลัง ป้าก็โดนหลังใช่ไหม หลังอ่ะป้าโดนหลังเหรือหน้า
ไปช่วยช่วย ข้างหน้าเลย
โห เต็มเต็ม ป้าป้าหนูเห็นเจ๊ปากแดงแล้วเมื่อกี้
นี่เจ๊ปากแดงตั้น
หนูกำลังไปหา
นี่หมดตี้โอ้เจอแทงมาตาตายเลย
จริงเหรอ
อืม
หนูแก้แค้นแทงให้
โอ้มันอีกตัวเดียวมันชนะแล้วเสียดาย
มันจะฆ่าหนู มันวิ่งหนี
เอืออะไรแก้มือ
หนูว่าหนูขอเป็นตัวแทงแล้วกันต่อไป
โอเคอยากเล่นกับใคร
แต่เอ้ยหนูอยากเป็นตัวลูกสอง ได้ป๊าป๊า หนูว่าหนูจะเป็นเจปากแดง
ก็เอาดีไปยืนยิงกับป้าสองคน
เออป๊าป๊าเป็น Star Wars ไหม
บ้าไปไม่ได้
อ๋อ ไม่
ป้าอยากเล่นตอนนี้เนี่ย
ไม่ Star Wars เนี่ย ที่มันมีปืนอ่ะป๊าป๊าที่มันมีโล่อะมันโหด
เออไปไปตรงนั้นแหละ
โอเคไม่เป็นไร
กดแล้ว
หนูกดแล้วครับ
โอเคเราจับคู่
ฮะ
เราจับทีมก่อน matching
แต่จริงหนูก็ได้อยากตัวเอเลี่ยนเหมือนกันนะอยากได้ตัวเอเลี่ยนเหมือนกันแต่หนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนูก็เลยไม่เอาดีกว่า
ตัวน่ะ
ก็ชอบเหมือนกัน
แล้วก็ได้
ไอ้นี่นะ
รีบกดเลยโดนแย่ง
เอาเลยครับตัวแทง ป๊าป๊าพูดอะไรกับจิ๋ว ป๊าป๊าพูดอะไรกับจิ๋ว
ก็ดีเพิ่มเลือดให้เรา
โอเค ป๊าป๊าที่รู้เป็น cameraman เป็นหมวด cameraman
หน้าพอไหวสูสีอยู่ดูจากตัวแล้วมันไม่มีเจได
มันไม่มีเจไดก็คงดี
ไม่มีตัวล้วงเรา
แต่ถ้าเกิดมีเจไดนี่ซวยเลยนะถ้าเกิดมีตัวแทงอย่างหนูอยู่ก็ยังดีก็แบบก็ช่วยนำมันนิดนึงก็ได้
ยังสู้ดีน่าซื้อ
ว้าว
ระวังนะลูกยึดจุดก่อน มันไปยึดจุดรอเลยจุด บี มันยึดจุด บี อยู่ตั้ง
หนูยึดอยู่หนูยึดอยู่หนูยึดอยู่
จุด บี มันยึดอยู่
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว ไอ้ตัวจิ๋วก็เล่นเป็นทีมเลยอะป๊าป๊า อืมชาร์จพลังไว้นานแล้ว
ตายมันลูกตายมัน
หนูเล็งไว้หน้าเลย ตัวจิ๋วเนี่ย
ไม่ใครยิงเปล่า
ระวังอะป๊าระวัง มันมันมันมีเซลิเกเต้
ใครวิ่งเอาเลย ใครวิ่งเอาเลยอยู่แถวนี้
ไอ้ตัวไอ้จิ๋วอะดิ
ไงตั้มมันอยู่หน้าบ้านเต็มเลยจิ๋ว
จริงเหรอ
น่ายิงมันโอ๊ยโอ๊ยโคตรขาอื้อหือ
มา ป๊าอยู่ไหนอะป๊า
นี่มันแอบลอยหลังมาช่วยด้วย ตามมันมาแล้ว เออจะ
ป๊าอยู่ตรงไหน
โดนระเบิดกระเด็น
เฮ้ยป๊าตัวแทงเออ เฮ้ย
หนี
ไม่รู้หรอก โหตัวแทงอะป๊า
มาช่วย
ตัวแทงตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ โหป๊าโห โห
ต้านขอยิวหน่อยต้าน
หนูไม่มีตัวหนูไม่ใช่ตัวฮิว หนูเป็นตัวแทง ป๊าหนูไม่ใช่ตัวฮิ
ป๋าอยู่ตรงกลางต้านป๋าอยู่ตรงกลาง
ว มาแล้วมาแล้ว
นี่ตัวแทงกระโดดหยองๆอยู่แถวนั้น
ไหนอ่ะ
ป๋าวางกับระเบิดเอ้ยนี่มากลางโล่อยู่ข้างหน้าละอ๋อโล่มันแตกแล้วอ๋อโอ้กระสุนหมดอีกมาจริง
หนูฆ่าจิ๋วอะ ป๊าป๊าหนูฆ่าจิ๋วไปแล้วนะ ป๊าป๊าระวังระวัง
โอ้โอ้
ป๊าป๊าเขาอยู่เขาอยู่รวม
ไอ้ตั้มมันอยู่ข้างนอกไอ้จิ๋วอะ
จิ๋วเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงขาหักเลยจิ๋ว
เฮ้ย
เอ้ยใครยิงอยู่
ตัวกลางโลกมันอยู่กับหนู
ตั้นระวังป้าช่วยยิงโอ้โหมีโล่มีโล่หลบก่อน
ว้า หนูตายแล้ว
เออป้ากดอันตีก่อนเดี๋ยวเจอกัน
จิ๋วก็อยู่กับหนูเหมือนกัน ไม่ถึงจิ๋วเพื่อนหนูนะ
นี่ไงแตกเลย
จิ๋วเพื่อนหนู สวย คุย สวย
มันยึดมาสองจุดแล้วไม่ได้แล้วเราต้องไปยึดจุดแล้ว
เดี๋ยวหนูยึดหนู
ขึ้นขึ้นลุย
หนูไปสู้กับไอ้จิ๋วอยู่ อาป้าเอาช่วยด้วย
ตายแล้วจิ๋วนี่ยึดจุดก่อนลูก
เฮ้ยอ่า สวย
สวย
เฮ้ยอาป้าจิ๋วมันเลงเราแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้มันมันยึดจุดแล้วตั้นเราต้องมายึดจุดก่อน
มันมีโล่ ตัวโล่มันหาหนู เฮ้ยกลัวป้าหนูตาย โดนลุม
เรายึดได้สามจุดแล้ว
หนูมันยึดไปหนึ่งจุดอะป้า หนูแค้นหนูแค้นมา หนูแอบล่อจิ๋วมา
เฮ้ยสวยบ้างเอาละ ยึดจุด
ยึดยึดยึด สีสวยเอ้ย
เฮ้ย
ปาก้อนหินด้วยครับ
สกอร์สูสีมากเลยตั้น
สวย
เรายึดจุดตั้นสกอร์เราตามมาแล้ว เราฆ่าเยอะก็จริงแต่มันจะชนะเราเพราะนี่ไง
เพราะไอ้ตัวแทงนี่แหละ
อืม
อาป้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ป้าโดนยิงอยู่ลูก
ไอ้ไอ้ตัวจิ๋วก็ช่วยหนูดีหน่อยเนาะ
เออเราไปยึดจุดก่อน เอื้อ
สวย
โดนยิงตั้นยึดจุดก่อนลูกคะแนนมันนำมาลูกไปหายึดที่ยึดจุดก่อนตั้น
โอเค
คะแนนมันนำมาแล้วเร็ว
น้องน้องน้องยึดอยู่ยึดอยู่
เรา เราอย่าอย่าห่วงค่าให้มากเราต้องยึดจุดด้วย
ตาย หนูตาย เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
เร็วเราจะแพ้แล้วตั้นเร็วรีบยึด
หนูร้องแล้วฉันมาเปิดร่างผายเจง
เร็ว ยึดยึดจุดยึดจุด ไม่ต้องสนอะไรแล้วเรายึดจุดก่อน มันหนีแล้วเอ้ยโอ้โห
เพื่อนตาย
มากันเต็มเลย
เออป้าเราแพ้
แพ้แล้วตั้น
ไม่นะ
เออ
มาป้าแพ้
แต่เราฆ่าเยอะประมาณนะ
ฮะ
เราน่าจะฆ่าเยอะกว่าแต่เราไม่มีคนยึดจุดนะ
ใช่ ไม่ได้ปลาได้ นะป้า
อ่า
มา ดูก่อนแล้วนะ
รอก่อนรอก่อน
แป๊บนึงหนูขอ เชลิกซี่ก่อน โอ้ แต่ป้าหนูขอเล่นไอ ตัวตัวปืนลูกสอง
ได้
ขอเป็นมั่ง
อ่ะ
เอ้ยหนูเป็นในนี่ดีกว่า Star Wars ไอ Star Wars ที่มันมีปืนนะป๊าป๊าถ้าเกิด ถ้าเกิดหนูมีเจไดแล้วหนูจะพูดว่าเจได
โอเค
สตาร์วอลคือตัวที่มันในปืนนะโอเคไหม ได้เรียกมันมาอย่างนั้น
ครับมันชื่อเดนป้าลืม
The Rock
อืม
มันชื่อ The Rock
สตอมทรูเปอร์มั้งถ้าจำไม่ผิด
เมื่อกี้เราเรียกว่า The Rock
ว่า
The Rock กับ The Rock หนูไม่ได้โม้
หนู โรตีเหรอ ใส่ไข่แล้วกัน ใส่ไข่สองแผ่นแล้วกันเผื่อตั้นกับอิมกินกินโรตีไหมจ๊ะเด็ก
ป๊า ป๊าเป็นตัวฮะ
เอาแบบม้วนใส่ไข่
ๆเอาแบบม้วน
ผมก็เอาแบบ
เออไออิมมันเอาแบบม้วนใส่ไข่ตั้นเอาแบบม้วนด้วยเหรอ
ม้วน ใช่ครับ
แบบม้วนใส่ไข่สองอัน
ขอปิดเสียงหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วยเบรกโอเคไหม
อืม
ป๊าป๊าค่อยๆตามหลังมาแล้วก็หลบมาโอ้ป๊าตัวเรา ห้องเราเป็นตัวจีอะไรด้วย
ใช่อะ
ดีไหม
เออตัวดีดีดีมีตัวเลี้ยง สถานีฟ้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงนี้
แต่หนูชอบมากเลยอะสถานที่มันกว้าง ใช่ไหมแต่ป๊าไม่ค่อยชอบใช่ไหม
อืม อืมบางงง
เพราะอะไรอ่ะอ๋อสีมันปนกัน สีมันปนกันใช่ไหมอะป๊า
อะไรมาม้าต่อบอดอะไร
สีมันปนกัน
โอ้ย ตายเกือบตายแล้ว
จริงเหรอ
มันอยู่ไหนป้าหาไม่เจอ
เจอตัวแทงเลย คุย คุย บ้าสวย บ้าค่อยๆตามหลังลงมา ตัวแทงตัวแทง
เฮ้ยโดนยิงหลังบ้าง
เฮ้ยบ้าเราตัวแทงมา โอ้โหโล่หนูหลุดอะบ้าโล่หนูหลุดเอื้อ มันเพชรตัวแทงอะป๊าช่วยหน่อย ป๊าตายไหม
ไม่ตายหรอก
ช่วยช่วยกลางโลก
ช่วยกันช่วยกัน โอ้โหมาเต็มเลยเนี่ย
คุยสโตสโตฟี่อ๋อเอส ไอตัวแทงสโตฟี่มา อ๋อ
เอือ
ตัวเล็กมันชื่อสโตฟี่อะป๊าสโตฟี่ตัวเล็กอะสโตฟี่มันมันมันอยู่กับหนู เอาไปเร็ว
อยู่บ้านกัน
สโตฟี่อะนะ ฮะ เอา ไปไปมามามากับหนูเฉยเลยเอาไปหนูเรียกพวกมาแล้วไปเรียกพวกมาแล้ว โอ้โห มันเอามาเลยว่ะ
เอื้อ
มาเลยมาเลย ไม่อยากเอามานานแล้ว ประตูเอื้อ เดี๋ยวมาอ่ะอยากเอามานานก็แพ้ โอ้โห ได้แต้มร้อยยี่สิบ ปัง เอ้ยเอ้ย เอลิเกซี่
อืม
เอื้อ
อืมไงล่ะ นี่ มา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 เออ ฮะไอจิ๋วไอเอลิเกซี่ เอลิเกซี่มันซุ่มยิงหนูมาปะวะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นระวังตุ้มระวังตุยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นอ่ะ
นี่
มามา มาช่วยละ โว้ยหลังหลังหลัง อาบ้าหลังอาบ้าหลัง
เออยิงมันอย่าไปกลัวมันลูก
โอ้ยไปดูอ่ะ
โอ้ยปลาตกปลาตก
โอ้ยอาบ้าไม่
ปลาก่อนปลาตก ปลาขึ้นมา
ไม่นะ คะแนนมันก็เรานำเราไปแล้ว ไม่ไงไม่โดน โหใครอะ อย่าให้รู้นะ แม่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 มั่วไปก่อนเลย
เออโอ้โหโดนสตันอีก ไม่พูดเลย
ว้า หนูมันจะแพ้หนูจะแพ้เพราะไอ้ตัวแทงนี่แหละ ไม่หวานเลย เอ้ย โดนลุม
มันจะตายหมดแล้วตั้นสู้มัน
หนูเรียกพวกมาเรียบร้อย ซึ่งพวกเขาชื่อเอเกซี่เอาเอเกซี่ตาย ทีมเราอะ เรียบร้อยพระเจ้าตัวแทงใช่ไหม
มันน่าจะเอาป้าเห็น
จริงเหรอ
อืมเอื้อ
โห หนูว่าอยู่ทำไมมันเอาปลาจะมันจะเอาตัวแทงเอามันจะเอาหนูฆ่าตัวแทงได้แล้ว จะฆ่าได้
เอื้อ
เออ เรียบร้อยแกเป็นอาหารอีกแล้ว